สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลนะคะ เจอกันทุกวันเที่ยงๆแบบนี้นะคะ วันนี้เรามีเมนูน้ำพริกมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือน้ำพริกปลาทู เดี๋ยวมาดูส่วนผสมของน้ำพริกปลาทูกันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากปลาทูค่ะ เราใช้เป็นปลาทูเข่งนะคะ หรือจะใช้เป็นปลาทูสดก็ได้ตามชอบเลย อันนี้เราเอาไปทอดแล้วนะคะ ทอดในน้ำมันปกติเลยค่ะ หรือจะย่างก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเหมือนกัน ต่อมาค่ะ ผักสดค่ะ ใครชอบทานผักสดหรือผักต้ม ก็เตรียมไว้เลยค่ะ เอาไว้กินคู่กับน้ำพริกปลาทูนะคะ อย่างที่เห็นวันนี้นะคะ ก็จะเป็นผักสดที่เราเก็บมาจากหลังบ้านเนาะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอามากินกับน้ำพริกนะคะ ง่ายๆค่ะ ต่อมาค่ะ มาดูส่วนของน้ำพริกปลาทูกันค่ะ ก็จะมีพริกนะคะ เราใช้เป็นพริกเขียวพริกแดงนะคะ เอาไปคั่วนะคะ หรือจะใช้วิธีการย่างก็ได้ค่ะ เสียบไม้แล้วก็เอาไปย่างเตาถ่านนะคะ ก็จะให้ความหอมที่มากกว่าการคั่วในกระทะนะคะ การคั่วนะคะก็คือการเตรียมกระทะเนี่ยตั้งกระทะบนไฟ แล้วก็เอาพริกกระเทียมหอมแดงนะคะ เอาลงไปคั่วเลย โดยที่ไม่ได้ใส่น้ำหรือน้ำมันนะคะ ก็คือคั่วแห้งๆนะคะ ก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ หอมแดงคั่วแล้วก็กระเทียมพริกหยวกนะคะ มีเนื้อปลาทูที่แกะไว้แล้วนะคะ น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ ปลาร้าก็เป็นปลาร้าที่เราซื้อมาเนาะ ที่เขาขายกันทั่วไปนี่แหละ เราก็เอามาต้มเจือจางกับน้ำนะคะ ต้มให้เดือดเลยให้ปลาร้าสุกนะคะ ก็จะได้น้ำปลาร้าแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะเอามาใช้นะคะ มันจะมีเศษก้างของปลาร้าเนาะ เราก็จะเอาตะแกรงเนี่ยมากรองนิดนึงนะคะ จะได้ไม่มีก้างปนมานะคะ ต่อมาค่ะ น้ำปลานะคะ เล็กน้อยนะคะ ส่วนผสมก็มีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตำน้ำพริกนะคะ ก่อนที่จะตำน้ำพริกนะคะ เราก็ต้องมาแกะพวกเปลือกหอมแดงกระเทียมพริกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แนะนำให้เอาไปคั่วทั้งเปลือกนะคะ มันจะได้ไม่ไหม้ส่วนที่เป็นเนื้อนะคะ แล้วก็จะให้ความหอมที่มากกว่านะคะ แกะเปลือกส่วนที่ไม่ไหม้นี่ค่ะออกเลย เราก็จะได้หอมแดงลักษณะแบบนี้ แล้วก็พักไว้ก่อนส่วนที่ดำๆเราก็ตัดออกได้เลยนะคะ วิธีการเผาเราก็จะเผาทั้งหมดเลย แล้วก็ค่อยมาแกะออกทีหลังนะคะ แบบนี้วิธีการย่างก็เหมือนกันค่ะ หรือไปเผาไฟก็เหมือนกัน ก็จะใช้วิธีการเผาทั้งเปลือกเหมือนกัน ต่อมาค่ะ แกะกระเทียมนะคะ ก็แกะเหมือนกันเลย แกะเอาส่วนที่เป็นเปลือกแข็งๆออก ก็ให้เหลือเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อกระเทียมนี่ค่ะ มันแกะไม่ยากอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันสุกอยู่แล้วเนาะ แกะนิดเดียวค่ะ ก็หลุดละ พริกแดงพริกเขียวเราจะใช้แบบนี้เลยนะคะ แค่เอาส่วนที่ดำๆเกินไปเนี่ยเอาออกนิดหน่อยก็พอค่ะ ไม่ต้องเอาออกเยอะมากนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมๆนิดนึง ส่วนพริกหยวกนะคะ เราจะลอกเปลือกออกนะคะ มันจะเป็นเปลือกบางๆแบบนี้นะคะ ให้ลอกออกเลย อารมณ์ประมาณมะเขือเผาอะค่ะ พริกหยวกเนี่ยเขาก็จะให้ในเรื่องของเนื้อเนาะ แต่ว่ารสชาติจะไม่เผ็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดออกด้วย มันจะได้ดูเหมือนน้ำพริกปลาทูที่มีเนื้อเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะใช้พริกหยวกช่วยนะคะ หรือว่าใช้พริกหนุ่มก็ได้ค่ะ ลอกออกแบบนี้เลย ลอกหมดเลย ส่วนที่ดำๆก็ขูดออกนะคะ ตัดขั้วนะคะ แล้วก็เอาเม็ดออกนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขูดออกเลย พริกหยวกใช้เฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อนะคะ ก็จะได้แบบนี้นี่ค่ะเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำจนเสร็จเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ พอเราแกะพริกแล้วก็กระเทียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ใช้กรรไกรนะคะ หรือว่ามีดก็ได้ค่ะ ตัดให้สั้นลงนิดนึงนะคะ เวลาที่ตำจะได้ตำง่ายๆนะคะ พริกในถ้วยก็เหมือนกันค่ะ ก็ตัดเขานิดนึงนะคะ ให้สั้นลงค่ะ ขั้นตอนแรกของการตำน้ำพริกนะคะ ก็ให้ตำอันที่มันตำยากๆก่อนนะคะ อย่างเช่นพวกกระเทียมหรือว่าหอมแดงนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ใส่กระเทียมลงไปก่อนค่ะ ก็ตำ จากนั้นก็ใส่หอมแดงลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกหยวกลงไปค่ะ ตามด้วยพริกค่ะ ตัวนี้ความเผ็ดตามชอบเลยนะคะ ตำให้เข้ากันดีเลยนะคะ พอตำพริกจนละเอียดเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะใส่เนื้อปลาทูลงไปค่ะ อันนี้เป็นเนื้อปลาทูที่เราแกะแล้วนะคะ ก็พยายามดูก้างนิดนึงนะคะ อันนี้1ตัวค่ะ นี่ใส่ได้เยอะตามชอบเลยนะคะ ทำน้ำพริกทานเองก็ดีแบบนี้แหละค่ะ ใส่ได้เยอะทุกอย่างที่เราชอบ ทีนี้ก็ตำให้เข้ากันค่ะ ใช้ช้อนนะคะช่วย เราก็จะได้น้ำพริกปลาทูลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้จะเป็นน้ำพริกปลาทูแห้งนะคะ ของเราจะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานน้ำปลาร้านะคะ ก็ไม่ต้องใส่ค่ะ อาจจะปรุงแค่น้ำปลาแล้วก็มะนาวก็เป็นอันจบค่ะ แต่ว่าของเรานะคะ เน้นปลาร้า ก่อนที่เราจะปรุงรสชาตินะคะ ให้ลองชิมก่อนค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเนื้อปลาทูที่เราซื้อมาแต่ละล็อตเนี่ยรสชาติจะเค็มไม่เท่ากันนะคะ ให้ลองชิมตรงนี้ก่อน ก็ลองชิมนิดนึงค่ะ จะได้รู้รสเนาะว่าเค็มประมาณไหนแล้ว แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาก็ต้องลองชิมดูก่อนนะคะ ว่าเค็มไปไหมหรือว่าเราเจือจางแค่ไหนนะคะ อันนี้เราชิมแล้วนะคะ จะปรุงแบบไม่เค็มมากนะคะ เพราะฉะนั้นใส่ได้เยอะตามชอบเลย คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นบีบมะนาวไปนิดนึงนะคะ ความเปรี้ยวก็ตามชอบเลยนะคะ บางคนทานน้ำพริกปลาทูอาจจะไม่ใส่มะนาวก็ได้ค่ะ หรือว่าบางคนชอบให้เปรี้ยวนิดๆนะคะ ก็สามารถบีบมะนาวเพิ่มได้ค่ะ ของเราก็จะบีบมะนาวลงไปหน่อยนึงค่ะ พอค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน บางทีมันก็จะมีเศษก้างที่เรามองไม่เห็นนะคะ ก็พยายามดูด้วยค่ะ แล้วก็หยิบออกได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ แล้วก็ปรุงให้ได้รสตามชอบเลย ขอเติมปลาร้าอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ปลาร้าเราจะไม่เค็มมากนะคะ เพราะว่าเราผสมน้ำแล้วก็เอาไปต้มค่ะ หอมมากเลยเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูน้ำพริกปลาทูค่ะ วิธีการกินน้ำพริกนะคะ ก็ต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ จะอร่อย เมนูน้ำพริกนะคะ ก็จะอยู่คู่กับครัวไทยเนี่ยมานานเนาะไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาร้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็กินได้หมดเนาะไม่ค่อยเบื่อนี่ค่ะ กินกับข้าวสวยกินกับผักสดนะคะ ก็จะช่วยให้เจริญอาหารนะคะ นี่น้ำพริกปลาทูเราตักเลย กินกับผักนี่แหละค่ะ อันนี้เป็นผักกระถินนะคะ แถวบ้าน มันก็จะมีทั้งกระถินแก่แล้วก็กระถินอ่อนนะคะเนี่ยอันนี้เป็นกระถินอ่อนเนาะที่สามารถกินได้ เด็ดแล้วก็กินได้เลยค่ะ ฝักแก่นะคะ เราก็จะกินเม็ดที่อยู่ข้างในนะคะ วิธีกินก็จะกินแบบนี้เห็นไหม กินข้าวค่ะ ผักกระถินนะคะ แล้วก็ซาวน้ำปลาร้านิดนึงค่ะ ใส่พริกป่นโรยๆนะคะโอ้ยอร่อยมากเลยอะ ที่เราทานเมื่อกี้นะคะ รสชาติน้ำพริกปลาทูนะคะ ก็จะออกเผ็ดนะคะ แล้วก็หอมน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็หอมพวกกระเทียมหอมแดงนะคะ ที่เราเอาไปคั่วค่ะ แล้วก็เอามาตำค่ะทำให้รสชาติเนี่ยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ คือสามารถปรับได้นะคะ ความเผ็ดความเปรี้ยวความอะไรเนี่ยความเข้มข้นเราปรับได้ตามชอบได้เลย ถ้าชอบก็ลองทำทานดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ